Sport on Tour by ที เอ ที สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตาแม่น้ำท่าจีน แค่ได้ยินคำขวัญก็รู้แล้วนะคะ ว่าวันนี้ค่ะพลอยจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ไม่ได้พามาไหว้พระอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะพามาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ คนที่รักฟุตบอลค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะพลอยก็ได้อยู่ที่หน้าพระตำหนักทับแก้วค่ะ ซึ่งนะคะเมื่อสมัยก่อนค่ะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ค่ะ ใช้เป็นที่ประทับในช่วงฤดูหนาว เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปชมด้านในกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะพลอยก็ได้อยู่กับผอ.จิรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากจะให้พี่จิรัตน์นะคะ ได้พูดถึงความเป็นมาค่ะที่ตำหนักนี้หน่อยค่ะ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับพระตำหนักหลังเนี้ยเป็นตำหนักในฤดูหนาวของรัชกาลที่หกนะครับพระองค์ท่านโปรดกีฬาฟุตบอลทางสำนักพระราชวังจึงมอบพระตำหนักทับแก้วให้จัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยามเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านและในปีนี้ก็จะครบรอบหนึ่งร้อยปีของทีมชาติไทยซึ่งพระองค์เป็นผู้โปรดเกล้าก่อตั้งขึ้นครับพระองค์บอกว่าการเล่นฟุตบอลเนี่ยสอนความเป็นประชาธิปไตย
ค่ะ
ในสมัยพระองค์จึงเรียกว่ายุคทองของฟุตบอลเมืองสยาม
ค่ะคุณผู้ชมคะและยังมีอีกหนึ่งจุดค่ะ เราพามาทำความรู้จักกับเสื้อทีมชาติสยามกันค่ะ พี่จิรัตน์คะ
ครับเสื้อตัวนี้นะครับทำโดยช่างหลวงนะครับโดยเฉพาะตาทีมชาติไทยนี่คือตาพระมหาชัยมงกุฎนะครับคือตาแผ่นดินตากษัตริย์มงกุฎอยู่เหนือลูกฟุตบอลตอนที่รัชกาลที่หกทรงก่อตั้งทีมชาติก็ทรงพระราชทานตานี้ให้และทีมชาติสยามเราจะใส่เสื้อแบบผ้าดิบสมัยก่อนไม่มีเสื้อยืดจะเห็นมีรังดุมนะครับเสื้อตัวนี้เราทำขึ้นใหม่นะครับเนื่องจากของเก่าหาไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำจากภาพเก่าแล้วบันทึกนะครับเสื้อตัวนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชและสมเด็จพระเทพได้ทอดพระเนตรแล้วในตอนที่เรานำไปจัดกิจกรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะพี่จิรัตน์คะคือว่าตอนนี้นะคะพลอยอยากทราบถึงเรื่องราวความเป็นมาของถ้วยพระราชทานควีนคัพมากเลยค่ะเพราะว่ารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้มาเห็น
นะ เป็นถ้วยที่สูงที่สุดในโลก ทำด้วยเงินหนัก
อืม
สิบ กิโลกรัมนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะลาดลัญชกรเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นทองคำค่ะ
เป็นทองคำหนัก สิบบาท พญานาค หก ตัวเนี่ยเป็นพลอย สิบสอง เม็ด นี่ทำโดยช่างหลวงนะครับ
อืม
จะดูเห็นว่าจะมีลายวิจิตรมาก
ค่ะ ค่ะนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะ อยากเห็นนะคะ หรือว่าอยากมาเที่ยวชมนะคะ ที่นี่ก็สามารถมาได้เลยค่ะเปิดตั้งแต่เวลา
ครับ เอ่อเราเปิดทุกวันนะครับ
ค่ะ
เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ
ค่ะ
ครับ ก็เรียนว่าด้วยเนื่องจากเป็นเขตพระราชฐานการแต่งตัวนี้ต้องสุภาพนะครับ คือห้ามใส่สายเดียว แล้วกระโปรงนี้ต้องคลุมเข่า
ค่ะ คุ้มเขา
นะครับ แล้วก็เราเปิดทุกวันนะครับ นอกจากมาเยี่ยมชมพระตำหนักพระแก้วซึ่งแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยามเนี่ย
ค่ะ
สามารถจะชมตำหนักหลังอื่นได้ด้วย ก็ฝากด้วยครับ นี่คือตำนานทีมชาติไทยของคนไทยครับ
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมคะเจษฎาเทคนิคมิวเซียมค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่นะคะ เป็นโกดังที่รวบรวมสิ่งของทุกชนิดเลยค่ะ ที่มีล้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะคะ รถเก่ารถจักรยานยนต์ และรถจักรยานค่ะ และยังมีอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ เจษฎาเทคนิคมิวเซียมค่ะ ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ และก็จะมีการจัดแบ่งรถเป็นโซนๆค่ะ โดยที่จะมีการโชว์รถโบราณเป็นสัดส่วนนะคะ ตามประเภทของรถ ในส่วนแรกที่เราได้เข้ามาชมเนี่ย ก็จะเป็นโรงรถที่รวบรวมรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆต่างๆนะคะ ทั้งรถเวสป้า รถของเล่นขนาดเล็ก รถเข็นโบราณ เจษฎาเทคนิคมิวเซียมก่อตั้งขึ้นโดยคุณเจษฎาเดชสกุลฤทธิ์ค่ะ เป็นนักธุรกิจชาวไทยนะคะ ซึ่งเกิดแรงบันดาลใจจากการที่คุณเจษฎานะคะ เดินทางไปท่องเที่ยวดูงานเครื่องยนต์กลไกในทวีปยุโรปและประเทศต่างๆค่ะ คุณผู้ชมคะ ส่วนที่เป็นไฮไลท์นะคะ ก็คือบรรดารถการ์ตูนหรือว่ารถ bubble car นั่นเองค่ะ ที่มีหลากหลายและมีจำนวนมากมายอย่างที่หาดูที่ไหนไม่ได้เลยจริงๆนะคะ นอกจากนะคะ จะมีรถโบราณมากมายหลายชนิดนะคะ ทั้งเวสป้ารถเต่าต่างๆนะคะ ส่วนกลางของพิพิธภัณฑ์ค่ะ ก็ยังจะรวบรวมรถเก่าอีกมากมายนะคะ หลายประเภทเลยทั้งรถเก่ารถมินิคาร์นะคะ ซึ่งหาดูได้ยากมากๆในปัจจุบันค่ะคุณผู้ชมเจษฎาเทคนิคมิวเซียม เปิดทุกวันค่ะ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกายกเว้นวันจันทร์ และที่สำคัญนะคะ เราก็ให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับทริปที่พลอยจัดให้ในสัปดาห์นี้ค่ะ แน่นอนเลยนะคะว่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ชอบความเร็วนะคะ และฟุตบอลค่ะ ต้องพลาดไม่ได้เลยมาให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ และคุณจะหลงรักประเทศไทยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ